สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์มีหน้าหงาย หมอเรวัตซัดแรงประยุทธ์ เล่นมุกคุยกับวัว ไร้สาระ น่าอับอาย ชี้ บ้านเมืองวิกฤต ผู้นำต้องสร้างความเชื่อมั่น ไม่ใช่มอบแต่ความน่าอาย โดยเมื่อวันที่ 27 กันยายน ปี 2564 นายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สส.บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ได้กล่าวว่า ในสถานการณ์ที่สารพันปัญหากำลังรุมเร้าบ้านเมือง ทั้งโรคระบาด ความยากจน และน้ำท่วมซ้ำเติมอีก คนกำลังเดือดร้อนหนัก ผู้นำต้องแสดงปรีชาญาณ ความสามารถที่สำคัญก็คือ ความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ยากให้กับประชาชน อย่างเอาจริงเอาจัง แทนการพูดล้อเล่น หรือแสดงออกอย่างเหลาะแหละ ไม่เป็นโล้เป็นพาย โดยการเล่นมุกคุยกับวัว ซึ่งไร้สาระและไม่ถูกกาลเทศะ เมื่อเปรียบกับผู้นำในหลายประเทศที่ในยามบ้านเมืองอยู่ในวิกฤต หน้าสิ่วหน้าขวานสุนทรพจน์ และการสื่อสารกับประชาชนสร้างความเชื่อมั่น ศรัทธาและความประทับใจให้กับคนทั้งโลกเช่น นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีและนิวซีแลนด์ สำหรับผู้นำของเรา นอกจากแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้แล้ว ยังคงมอบให้แต่ความน่าอับอาย เช่นหลายครั้งที่ผ่านมา ขณะที่นายรังสิมันต์โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การปกครองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกพ้อง ที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ในหมู่ทหาร ประเทศไทย ต้องประสบพบเจอกับภัยพิบัติหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด-19 ฝุ่น PM 2.5 โรคระบาดในปศุสัตว์ ลัมปีสกิน อัคคีภัย ทั้งในป่าและในเมือง ที่ต่างพิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐบาลนี้ที่อ้างความมั่นคงเหนือสิ่งอื่นใด ละเมิดสิทธิลิดรอนเสรีภาพประชาชนอยู่ทุกวี่ทุกวัน ในนามของความมั่นคง กลับไม่ได้มีน้ำยาอะไร ดีกว่ารัฐบาลอื่นๆ ในการแก้ไขหรือป้องกันภัยพิบัติเหล่านี้เลย เพื่อประกันความมั่นคงให้กับชีวิตของประชาชนเลย ยิ่งกับภัยพิบัติบางอย่างยิ่งไร้ประสิทธิภาพและไร้สำนึกรับผิดชอบ จนเรียกได้เลยว่ากลายเป็นตัวปัญหาเสียเอง นายรังสิมันต์ระบุต่อว่าในวันนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กำลังจะประจานความไร้น้ำยาของตัวเองอีกครั้งกับภัยพิบัติที่คนไทยต้องประสบพบเจออย่างบ่อยที่สุด เป็นภัยพิบัติที่จริงๆแล้วเกิดขึ้นแทบทุกปี ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทั้งในภาคเหนือ อีสาน กลางและใต้ นั่นคืออุทกภัย ที่รอบนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน นับ 10 จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางตอนบนและตอนล่าง และยังต้องติดตามต่อไปว่าจะกระทบกรุงเทพและปริมณฑลมากขนาดไหน นายรังสิมันต์ระบุอีกว่าเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่ในปี 54 รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในขณะนั้นที่เพิ่งเข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่นาน มีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง1เดือนด้วยซ้ำ แต่พลเอกประยุทธ์ที่ในปีนั้นยังเคยไปเดินลุยน้ำด้วยกันกับนางสาวยิ่งลักษณ์ บัดนี้อยู่ในอำนาจมาแล้วกว่า 7 ปี เคยมีอำนาจสูงสุดขนาดที่ว่าสั่งอะไรก็ได้ ไม่ผิดกฎหมาย งบประมาณเอาแค่ในปี 2560 ถึง 2564 ที่มีแผนงานบูรณาการ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ซึ่งช่วงปีหลังสุดมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเป็นหัวเรือใหญ่ก็ใช้ไปแล้วกว่า 296,780 ล้านบาท และที่สำคัญคือ ผ่านประสบการณ์น้ำท่วมมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เห็นภาพบ้านเรือน จมบาดาล เห็นผู้คนต้องขนของหนีน้ำมาแล้วอย่างมากมาย สิ่งที่สังคมคาดหวังจากรัฐบาล ที่มีทั้งเวลา ทั้งเงิน ทั้งประสบการณ์ ทั้งกำลังคน คือระบบที่สามารถป้องกันภัยซ้ำซากแบบนี้ได้ตั้งแต่แรก หรือหากจะมีส่วนที่เกิน จะป้องกันได้ หลุดรอดออกมาบ้าง ก็ต้องสามารถแจ้งเตือนได้ล่วงหน้า ให้มีเวลาเตรียมพร้อมได้จริง สามารถช่วยอพยพผู้คนและทรัพย์สินได้ทันการ สามารถระบายน้ำท่วมขังได้โดยเร็ว และสามารถเยียวยาความเสียหายได้อย่างเหมาะสม แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์สื่อสารต่อสังคมออกมาได้ ก็ยังจมอยู่กับการสวดมนต์ไล่น้ำกับเรียกร้องให้ประชาชนไปปลูกบ้านบนที่สูง ผมขอบอกอีกครั้งว่ารัฐบาลแบบนี้มีไว้ต่อไป ก็มีแต่จะเป็นภาระ เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์และพวกทำได้ดีที่สุดก็คือ โทษและทิ้งประชาชน ให้อยู่กับความผิดและความเดือดร้อน ที่พวกเขาไม่ควรต้องแบกรับ ชีวิตประชาชนมีค่าเกินกว่าที่จะมาฝากไว้กับรัฐบาล ที่ไร้ประสิทธิภาพ ไร้สำนึก ไร้น้ำยาเช่นนี้ ประยุทธ์อ่วมหนัก โดนคดีรัวๆ ร้านอาหารรวมตัวกันฟ้องประยุทธ์กับพวก บริหารโควิดผิดพลาด เรียกค่าเสียหายกว่า 50 ล้านบาท ตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารกว่า 39 ราย ฟ้องแพ่งนายกรัฐมนตรีและพวก บริหารสถานการณ์โควิด-19 ผิดพลาด ออกประกาศข้อกำหนดโดยไม่เห็นใจประชาชน เรียกเงินเยียวยากว่า 50 ล้าน โดยในวันนี้วันที่ 27 กันยายน ปี 2564 ที่ศาลแพ่ง ถนนรัชดาภิเษก นายดวงฤทธิ์บุญนาค เป็นเจ้าของบริษัท The Never Ending Summer จำกัด ตัวแทนผู้ประกอบการจำนวน 39 ราย พร้อมนางสรัตนมณีพลกล้า ทนายความมายื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกับพวกรวม 5 คน ฐานความผิดละเมิดค่าเสียหายตามพรบความผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท โดยนางสรัตนมณีให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ได้เดินทางมาฟ้องพลเอกประยุทธ์กระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานครในฐานะกำกับดูแลการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 โดยที่ผ่านมาผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องดื่มได้รับผลกระทบ เบื้องต้นรวบรวมได้จำนวน 39 ราย มองว่าเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด ทั้งการเตรียมความพร้อม การจัดสรรวัคซีน การออกประกาศข้อกำหนดต่างๆ เป็นการฟ้องแพ่งแบบกลุ่ม ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการทุกประเด็น ส่วนการออกข้อกำหนดต่างๆ ออกในช่วงพรกฉุกเฉินจึงต้องฟ้องที่ศาลแพ่ง ขณะที่นายดวงฤทธิ์ระบุว่าที่ผ่านมาร้านอาหารยังไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ ซึ่งรัฐออกประกาศข้อกำหนดโดยไม่มีความเห็นใจประชาชน ต้องการให้รัฐชดเชยและจ่ายเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจได้รับความเสียหายจากการหยุดกิจการชั่วคราว และลูกค้าที่ใช้บริการน้อยลงโดยเฉพาะร้านค้านอกห้างสรรพสินค้า ไม่มีการเตรียมการเรื่องขายรูปแบบ Delivery เมื่อขายไม่ได้ จึงต้องปิดกิจการชั่วคราว ซึ่งศาลแพ่งอยู่ระหว่างการพิจารณารับคำฟ้องหรือไม่ ขณะเดียวกันที่บก.ปปป.พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีเลขาธิการเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศหรือคปป.แจ้งความบก.ปปป.ดำเนินคดีกับ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี 2 นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข 3 นายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข 4 นายแพทย์สมศักดิ์ อัครศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ 5 นายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ ผอ.องค์การเภสัชกรรม ในฐานความผิดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 157 291 ประกอบมาตรา 83 84 86 จากสถานการณ์การแก้ไขปัญหาโรคไวรัสโควิด-19 ของรัฐบาลดำเนินการผิดพลาด และกำหนดแนวนโยบาย และบริหารจัดการที่สร้างปัญหาทำให้ประชาชนสูญเสียชีวิต ทั้งๆที่สามารถป้องกันได้ และใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า ขัดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปฏิบัติหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 47 55 78 และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 157 291 ประกอบมาตรา 83 84 86 เกิดความเสียหายแก่ประชาชนและประเทศชาติ พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์กล่าวว่าวันนี้จึงมาแจ้งความบก.ปปป.ให้ดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปลัดกระทรวง อธิบดีกรมการแพทย์ และผอ.องค์การเภสัชกรรม เนื่องจากพวกเราได้เคลื่อนไหวประท้วงมาประมาณ 2 เดือน และเมื่อเดือนสิงหาคม เราก็ได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงสาธารณสุขมาแล้ว ในเรื่องของการสนับสนุนใช้ยาฟ้าทะลายโจรและให้ยกเลิกประกาศผูกขาดวัคซีนแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นว่ามีการประกาศยกเลิก วันนี้วัคซีนก็ยังไม่เพียงพอ ยังมีคนที่ไม่ได้รับวัคซีนเข็ม 1 เช่น เมื่อวันที่ 24 กันยายน มีการต่อคิวรอรับวัคซีนแถวยาว โดยมีพันตำรวจตรีอาคมจำปามูลสารวัตรสอบสวน บก.ปปป.เป็นผู้รับเรื่องนำเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฟ้องมันเลยค่ะ วัคซีนดีๆก็ไม่ยอมสั่ง พรก.ฉุกเฉินก็มีไว้แค่ใช้กับม็อบ นายกอะไรกันเนี่ย ถ้าจะฟ้องกันจริงๆนะ มันคงหมดตัวแล้วแหละ ก็บริหารเจ๊งกับชิบหายหมด ฟ้องรัฐมนตรีสาธารณสุขไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสลิ่มจะแห่มาบอกด้วยตรรกะโง่ๆที่ว่า ทั่วโลกก็โดนกันหมด ใช่ไม่เถียงแต่นายกและรัฐมนตรีโง่ๆแม่งบริหารผิดพลาด ชิบหายกันทั้งประเทศ ยาวมาตั้งแต่เมษาแล้ว ประยุทธ์บอก เดี๋ยวผมกู้มาจ่ายให้นะจ๊ะ ใจเย็นๆได้กันทุกคน กำลังคิดค้นแอปชื่อใหม่อยู่ เงินจะโอนผ่านแอปนะ ที่จะนิรโทษกรรมก็เหตุผลนี้แหละ จะฟ้องอะไรทางกฎหมายไม่มีหรอก อยากให้รวมตัวกันเยอะๆ ฟ้องมันให้หนักๆหน่อยครับ จัดไปครับ ให้เป็นแบบอย่างหน่อยจะรอชมเลยครับ มันต้องแบบนี้สิคะ มันไม่ออกหน้าด้าน ฟ้องมันหลายๆคดีไปเลย มันจะได้เป็นนายกที่มีคดีเยอะที่สุด จะได้ขึ้นศาลโลกให้เขาได้อับอาย สมควรฟ้อง ทำให้คนตายไม่เข้าถึงการรักษาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัส